เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอแค่เธอจงไว้ใจ และศรัทธา แผ่นดินจะดีในไม่ช้า ขอคืนความสุขให้เธอประชาชน
สวัสดีครับ พี่น้องประชาชนที่รักทุกคนก่อนอื่นผมขอส่งความปรารถนาดีแด่พี่น้องคริสตศาสนิกชนชาวไทย เนื่องในโอกาสวันคริสต์มาสที่เพิ่งจะผ่านไปนะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาผมพร้อมกับพี่น้องชาวไทยต้องขอแสดงความชื่นชมยินดีกับทีมฟุตบอลชาติไทยที่สามารถคว้าแชมป์ในรายการ เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup สองศูนย์หนึ่งสี่ ซึ่งทีมขุนพลช้างศึกของไทยนั้นสามารถพลิกสถานการณ์ หลังจากที่ได้รับพระราชทานกำลังใจจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผ่านทางรองราชเลขาธิการ และได้นำชัยมาถวายพ่อหลวง และปวงชนชาวไทยได้ในที่สุดนะครับ วันนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงทอดพระเนตรการแข่งขันฟุตบอลร่วมกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถด้วยนะครับ ผมขอชื่นชมในความเข้มแข็งเสียสละและอดทนของนักกีฬาทุกท่านภายใต้การนำของโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองที่ทำหน้าที่เป็นตัวแทนชาวไทยที่รู้รักสามัคคีมีวินัยรักชาติรักสถาบัน ถวายพระเกียรติได้อย่าง สมภาคภูมินะครับ รัฐบาลได้มอบเงินสนับสนุนให้ห้าล้านบาทและได้ขอความร่วมมือภาคธุรกิจเอกชนโดยบริษัท ซี พี และไทยเบฟให้เพิ่มอีกบริษัทละห้าล้านบาทรวมเป็นสิบห้าล้านบาทนะครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสเดินทางไปจังหวัดพังงาเพื่อเข้าร่วมงานรำลึกครบรอบสิบปีเหตุการณ์ธรณีพิบัติภัยสึนามิ ผมขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้สูญเสียและสูญหายทุกท่านนะครับแม้ว่าเวลาจะผ่านไปถึงสิบปีแล้วก็ตามแต่เหตุการณ์นี้ก็ยังคงอยู่ในความทรงจำของพวกเราทุกคน ภัยธรรมชาตินั้นเป็นสิ่งที่เราห้ามไม่ได้นะครับแต่เราทุกคนต้องพยายามอย่างเต็มที่ในการที่จะป้องกัน และบรรเทาความเสียหายที่จะเกิดขึ้นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง การรักษาป่าต้นน้ำ การปลูกป่าการ ทำช่องทางระบายน้ำนะครับเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญพร้อมทั้งการให้ความรู้ในเรื่องของการป้องกันภัยแจ้งเตือนภัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับ และในนี้เช่นกันผมได้มีโอกาสเข้าตรวจเยี่ยมสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสนะครับจริงๆแล้วหลายจังหวัดในภาคใต้ ปีนี้ อากาศเปลี่ยนแปลงมากนะครับแล้วก็ฝนตกไม่หยุดนะครับต่อเนื่องกันทำให้เกิดการท่วมขังเป็นระยะเวลาที่นานกว่าปกตินะครับแล้วก็มีระดับน้ำที่ลึกมากพอสมควรทำให้ประชาชนประชาชนเดือดร้อน สำหรับพี่น้องที่ประสบภัยน้ำท่วมในทุกพื้นที่นั้นที่ผมไม่ได้ไปเยี่ยมนะครับทางรัฐบาลและคสช.ก็ได้เร่งสั่งการให้ดำเนินการให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่และเร่งด่วนนะครับ ในปีใหม่นี้ผมเข้าใจดีว่าพี่น้องข้าราชการไม่ว่าจะเป็นตำรวจทหารข้าราชการท้องถิ่นอาสาสมัครต่างต้องเสียสละทำหน้าที่คอยปฏิบัติงานช่วยเหลืออำนวยความสะดวกแก่พี่น้องประชาชนที่สัญจรไปมานะครับซึ่งในการปฏิบัติงานเพื่อช่วยเหลือประชาชนนั้นผมเข้าใจดีว่าในหลายๆเรื่องมีปัญหาอุปสรรคทั้งในกฎเกณฑ์ความพร้อมของเครื่องไม้เครื่องมือกฎระเบียบที่ต้องแก้ไขก็ขอให้ท่านได้ทุ่มเททำด้วยใจด้วยความเสียสละนะครับให้ทุกท่านตระหนักว่าข้าราชการอาสาสมัครนั้นเป็นอาชีพที่ต้องเสียสละเพื่อให้การบริการแก่ประชาชนนะครับให้ประชาชนมีความสุขและปลอดภัยในช่วงวันหยุดราชการหลายวันอย่างเช่นในช่วงวันปีใหม่นี้ สำหรับการทำงานของรัฐบาลในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นถือได้ว่าได้ดำเนินการตามนโยบายและยุทธศาสตร์ใหญ่ที่ได้แถลงไว้กับสภานิติบัญญัติแห่งชาตินะครับ และแจ้งให้พี่น้องทราบว่าเมื่อเริ่มเข้ามาการบริหารประเทศนั้นล้วนแต่เป็นการสร้างพื้นฐานการพัฒนาที่นำไปสู่ความยั่งยืนให้กับประเทศชาติในอนาคตทั้งนั้น พวกเราทุกคน ได้พยายามเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีกับนานาประเทศบนหลักการที่ว่านโยบายการต่างประเทศนั้นเป็นส่วนสำคัญ ในนโยบายองค์รวมของทั้งหมดในการบริหารราชการแผ่นดิน ในการประชุมสุดยอดผู้นำแผนงานการพัฒนาความร่วมมือทางเศรษฐกิจ ในอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง จี เอ็ม เอส หก ประเทศครั้งที่ห้า นับว่าประเทศไทยประสบความสำเร็จอย่างดียิ่งในการเป็นเจ้าภาพการประชุมนานาชาติระดับสุดยอดผู้นำครั้งแรกของรัฐบาลนี้นะครับโดยเราได้รับเกียรติอย่างสูงจากท่านผู้นำทุกประเทศ จี เอ็ม เอส เข้าร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียงกันพร้อมด้วยรัฐมนตรีประจำแผนงาน จี เอ็ม เอส รัฐมนตรีอื่นๆที่เกี่ยวข้องเจ้าที่อาวุโส บุคคลสำคัญในภาคธุรกิจและเอกชนรวมทั้งประธานธนาคารพัฒนาเอเชีย ซึ่งเป็นองค์กรหุ้นส่วนการพัฒนาของ จี เอ็ม เอส เข้าร่วมการประชุมด้วย หัวข้อหลักของการประชุมก็คือความมุ่งมั่นในการลดความเหลื่อมล้ำเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนในอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง ก่อนการประชุมระดับผู้นำประเทศได้จัดให้มีการประชุมระหว่างภาคีการพัฒนาต่างๆเพื่อเป็นการหารือและเตรียมข้อเสนอต่อผู้นำประกอบด้วยการประชุมด้านการลงทุนการประชุมของภาคธุรกิจการประชุมของหุ้นส่วนการพัฒนาและการประชุมของกลุ่มเยาวชนนะครับ จากนั้นผมในฐานะผู้แทนผู้นำทั้งหมดได้ข้อคิดเห็นต่อข้อเสนอเหล่านั้นและนำไปเป็นประเด็นหารือในการประชุมสุดยอดผู้นำประเทศ จี เอ็ม เอส ซึ่งได้มีการรับรองแถลงการร่วมระดับผู้นำหกประเทศลุ่มแม่น้ำโขง ผลการประชุมระดับผู้นำประเทศ จี เอ็ม เอส นั้นได้แสดงความชื่นชมในความร่วมมืออย่างต่อเนื่องของประเทศสมาชิกในการที่จะผลักดันการดำเนินความร่วมมือให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมและน่าพอใจอาทิเช่น การเชื่อมโยงโครงสร้างพื้นฐานเช่นการเชื่อมต่อตามแนวระเบียงเศรษฐกิจเหนือใต้ด้วยสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สี่ เมืองห้วยทรายสปป.ลาวอำเภอเชียงของประเทศไทย ขณะนี้ก็กำลังเตรียมขยายการพัฒนาแนวระเบียงเศรษฐกิจตะวันออกตะวันตกไปยังประเทศเมียนมา และการพิจารณาสถานที่ตั้งของศูนย์ประสานงานการซื้อขายไฟฟ้าระหว่างประเทศสมาชิกในอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงรวมทั้งการร่วมกันพัฒนาเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อเชื่อมโยงประเทศสมาชิกและสนับสนุนเทคโนโลยีสารสนเทศที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ ในเรื่องต่อไปคือการพัฒนาด้านกฎระเบียบเช่นการอำนวยความสะดวกทางการค้า คมนาคมขนส่งตามแนวระเบียงเศรษฐกิจให้ครอบคลุมเมืองหลวงของแต่ละประเทศสมาชิกอีกทั้งร่วมมือกันผลักดันการดำเนินงานภายใต้ความตกลงการขนส่งข้ามพรมแดนในอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงด้วยกัน ต่อไปเป็นเรื่องของการอำนวยความสะดวกด้านการท่องเที่ยวลดขั้นตอนการตรวจลงตรามีการจัดทำแผนยุทธศาสตร์ด้านการท่องเที่ยวใน จี เอ็ม เอส สำหรับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง หกสิบเก้า นั้นจะผลักดันให้เกิด ศูนย์ประสานการท่องเที่ยวของอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงอีกด้วยนะครับ เรื่องต่อไปการอำนวยความสะดวกด้านการเคลื่อนย้ายแรงงานฝีมือเพื่อเสริมสร้างความสามารถในการแข่งขันด้านแรงงานใน จี เอ็ม เอส และเรื่องสุดท้ายคือการเสริมสร้างและรักษาทรัพยากรธรรมชาติและความมั่นคงทางอาหารน้ำและพลังงาน ในภูมิภาค โดยเฉพาะประเด็นการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเป็นต้น ทั้งนี้สมาชิกต่างๆนั้นต่างก็มีความมุ่งมั่นร่วมกันในการที่จะพัฒนาอนุภูมิภาค จี เอ็ม เอส อย่างยั่งยืนเพื่อความเจริญรุ่งเรืองในอนาคตพร้อมๆกันนะครับโดยกำหนดวิสัยทัศน์ไว้ว่าจะร่วมกันที่จะนำไปสู่การค้าการลงทุนในภูมิภาคการร่วมกันพัฒนาแนวเส้นทางคมนาคมใน จี เอ็ม เอส ให้เป็นแนวระเบียงเศรษฐกิจที่ยั่งยืนร่วมกันขจัดอุปสรรคด้านกฎระเบียบการคมนาคมขนส่งข้ามพรมแดนเพื่ออำนวยความสะดวกการเคลื่อนย้ายยานพาหนะสินค้าและคน ทั้งนี้จะมีการประสานความร่วมมือระหว่างกันในระดับท้องถิ่นระดับชาติระดับอนุภูมิภาคและสอดคล้องกันทั้งในระดับคณะทำงานและกรอบความร่วมมืออื่นในภูมิภาคเช่นอาเซียนอาเซียนจีนและอาเซียนบวกสามครับ ความร่วมมือไทยจีน ในการเดินทางไปจีนเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นั้น เป็นการเดินหน้ากระชับความสัมพันธ์กับพันธมิตรใกล้บ้านที่เป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจอันดับสองของโลกเพื่อส่งเสริมความร่วมมือรอบด้าน ทั้งสองฝ่ายก็มั่นใจว่าจะสามารถผลักดันมูลค่าการค้าการลงทุนให้ขยายตัว หนึ่งแสนล้านเหรียญสหรัฐในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งจะเป็นปีที่ครบรอบ สี่สิบ ปีของการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีน และผมขอแสดงความขอบคุณในการต้อนรับที่อบอุ่นเป็นกันเองซึ่งเป็นโอกาสที่ดีสำหรับทั้งสองประเทศในการที่กระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นและร่วมกันมองไปข้างหน้ากำหนดวิสัยทัศน์และแนวทางความร่วมมือระหว่างกันในอนาคตเพื่อเสริมสร้างเสถียรภาพและความมั่นคงของภูมิภาคควบคู่ไปด้วยกับความร่วมมือทวิภาคี อีกประการหนึ่งนั้นในปีหน้าเป็นปีแห่งการครบรอบสถาปนาความสัมพันธ์ไทยจีนครบรอบปีที่ สี่สิบ นะครับและเป็นปีที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเจริญพระชนมายุ หกสิบ พรรษาซึ่ง ทาง สาธารณรัฐประชาชนจีนนั้น ก็ถวายพระพรนะครับมาด้วย เพราะว่าความสัมพันธ์ระหว่างราชวงศ์ของไทยกับจีนนั้นมีความแน่นแฟ้นมาโดยตลอดนะครับผู้นำทุกท่านก็ได้ฝากถวายพระพรไปยังพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและทุกพระองค์ด้วยนะครับ โดยยิ่งให้ทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนาน เรื่องความร่วมมือทวิภาคี ในด้านการพัฒนาเส้นทางรถไฟที่เราได้ลงนาม เอ็ม โอ ยู ที่ประเทศไทยไปแล้วนั้น ทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องให้มีคณะกรรมการร่วมเร่งหารือในรายละเอียดของโครงการภายในต้นปีหน้าซึ่งผมกำหนดไว้แล้วว่าภายในเดือนมกราคม นะพร้อมที่จะพูดคุยกัน นะเป็นต้นไปนะครับแล้วก็เร่งศึกษาทำความเข้าใจ หากฎกติกาการค้าการร่วมกันลงทุนอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับให้แล้วเสร็จได้โดยเร็วเพื่อจะได้เริ่มการก่อสร้างเป็นของขวัญให้กับคนไทยในประมาณปลายปีห้าแปดหรือเร็วกว่านั้นนะครับทั้งนี้ ได้ขอให้จีน สนับสนุนให้ไทยเป็นศูนย์กลางการคมนาคมของภูมิภาคนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของความพร้อมของไทยที่จะเป็นสถานที่ตั้งของศูนย์ควบคุมระบบรถไฟในภูมิภาครวมทั้งตั้งโรงงานผลิตชิ้นส่วนและอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับกิจการรถไฟ ในขณะเดียวกันก็จะมีความร่วมมือในอีกหลายๆด้านที่สำคัญได้แก่ความร่วมมือด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีสารสนเทศเช่นการศึกษาดูงานด้านกิจการอวกาศและวิจัยในประเทศจีน การพัฒนาระบบ จี พี เอส สำหรับเรือประมงและใช้ประโยชน์จากดาวเทียมและเทคโนโลยีสำรวจระยะไกล หรือระบบ Remote Sensing พร้อมทั้งเสนอให้มีการลงนามความร่วมมือด้านอวกาศระหว่างรัฐบาลทั้งสองฝ่ายนะครับ สำหรับความร่วมมือด้านพลังงานจีนยินดีกระชับความร่วมมือกับไทยในเรื่องพลังงานหมุนเวียนโรงไฟฟ้าพลังความร้อน โรงงานขยะนะครับขณะที่เราก็พร้อมที่จะเสนอการส่งออกเอทานอลแก่จีนสำหรับในด้านความร่วมมือด้านพลังงานนี้นั้นก็จะหารือกันในการประชุมคณะกรรมการร่วมด้านพลังงานไทยจีนเพื่อขยายผลความสำเร็จต่อไป เรื่องความร่วมมือด้านการเกษตรจีนก็ยินดีที่จะเร่งรัดดำเนินการตามที่ได้ลงนามบันทึกความเข้าใจระหว่างกันอีกทั้งจีนจะเร่งรัดการจัดตั้งสถาบันวิจัยยางในไทยซึ่งจะเป็นประโยชน์แก่ทั้งสองฝ่ายนะครับผมได้ขอให้ให้การสนับสนุนในการจัดตั้งสถาบัน ตรวจสอบ คุณภาพ ผลิตภัณฑ์เรื่องยางแล้วก็เรื่องรถยนต์ด้วยนะครับซึ่งท่านก็รับปากว่าจะพิจารณาต่อไปนะครับซึ่งก็เป็นผลดีกับบ้านเรานะครับเราจะได้มีสถาบันวิจัยต่างๆที่มีมาตรฐานเราเมื่อผลิตแล้วมันต้องมีการรับรองมาตรฐานและส่งออกได้นะครับไม่ใช่ผลิตออกมาแล้วไม่ต้องรับรองคุณภาพต้องส่งไปก็เสียค่า ตรวจสอบอีกนะครับจากต่างประเทศมันทำให้มูลค่าสินค้านั้นมันก็แพงมากขึ้น วันนี้นอกจากนั้นเรายังยินดีที่จะร่วมมือกันในด้านวัฒนธรรมการท่องเที่ยวการทหาร ยุทโธปกรณ์ต่างๆนะครับทั้งในเรื่องของการ ทางด้านการป้องกันประเทศและในเรื่องของการช่วยเหลือประชาชนบรรเทาภัยพิบัติตลอดจนการป้องกันการลักลอบข้ามพรมแดน ทั้งนี้เพื่อเป็นการรักษาเสถียรภาพและความมั่นคงของภูมิภาค ทั้งนี้ในด้านการท่องเที่ยว ได้มีการขยายตัวอย่างต่อเนื่องหน่วยงานทั้งสองฝ่ายจะต้องควบคุมในเรื่องของการบินการสัญจรไปมาจะต้องหารือกันต่อไปในเรื่องการเพิ่มเที่ยวบินระหว่างประเทศระหว่างสองประเทศไทยจีนและความร่วมมือในกรอบอาเซียนนะครับซึ่งจะมีการจัดตั้งประชาคมอันประกอบด้วยสามเสาหลักในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จีนพร้อมให้ความช่วยเหลือในเรื่องการลดความเหลื่อมล้ำและการสร้างความมั่นคงในภูมิภาคและในส่วนของกรอบความร่วมมืออนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขง จี เอ็ม เอส นะครับจีนยินดีเพิ่มการลงทุนสนับสนุนทางด้านเศรษฐกิจการค้าในอนุภูมิภาคทั้งนี้ผมได้เสนอให้นายกรัฐมนตรีจีนสนับสนุนไทยเป็นศูนย์กลางในภูมิภาคนี้โดยคำนึงถึงผลประโยชน์อย่างเท่าเทียมกับทั้งของไทยและของ สมาชิกอาเซียนด้วยนะครับเราต้องก้าวหน้าไปพร้อมๆกัน ในโอกาสเดียวกันนี้นายกรัฐมนตรีจีนและผมได้เข้าร่วมเป็นสักขีพยานเพื่อยกระดับความร่วมมือตลาดทุนและตลาดเงินระหว่างสองประเทศจำนวนสี่ฉบับได้แก่